โอเคทุกท่านนะเดี๋ยวผมก็กำลังเดินไป เดี๋ยวก็มาแล้วนะท่านผู้ชมหลังจากไปซื้อของมานะก็มีของมา ให้กับเพื่อนๆเนาะ
เกิดอะไรขึ้นทำไมหิ้วอะไรมาเยอะแยะเลย
ซื้อสิงได้โคกเหรอได้เอ็มร้อยเหรอ
อ่ะก็
โอเคตามนั้น
ยังยังยัง
ยังบอก
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไปซื้อของกลับมาแล้วนะคะ
นี่นะทุกท่าน นะมันต้องอยู่ฝั่งนี้บ่
ได้ฝั่งไหนโอเคมาเดี๋ยวถือให้
รอแล้ว เป็นไง ชี้
ผมก็ไปซื้อสวิงมาทุกคน
อืม
เหลือเชื่อ
โอ้โหสุดยอด
ยังยังไม่ได้พูดเลย เหลือเชื่อว่ามันจะถูก
ช่วยกันทำหากิน
ทำไมมันมืดจัง
เหรอ
เพิ่มแสงให้ก่อน
มืดบ่
ไม่เป็นไร
ได้อยู่ได้อยู่ของผมได้อยู่
นี่ ผมซื้อมาสองเม็ดตอนแรกว่าจะเอาสามเขาบอกเอาไปทำไรเอาไปร่อนทรายอู้ยาวจังเลยเขาบอก
อืม
อืม
งี้
อืม
อืม
ก็เลยเอาแค่สองก็พอเขาบอก
อื
อืม
ม
ก็เลยเอาตามที่เขาแนะนำสี่สิบบาท
อืมอืม
อืม
เม็ดละยี่สิบ
เม็ดละยี่สิบโอ้
โอ
ใช่
้
ย
ตอนแรกอ่ะนึกว่าเม็ดยี่สิบห้า
เดี๋ยวเข้าไปร่วม
อืม
ที่สำคัญไฮไลท์
ครีมมั้งไง
ใช่นี่ไงสวิงโชว์หน่อย
โอ้มันม้วนแบบนี้เนาะ
โอ้
ใช่
เลยใช้เก็บไว้ใช้งานอะไรเลย
เออให้
สิ สองเมตรก็ยาวอยู่
ยาวยาว
ยาวยาว
ยาวกว่าพี่นายเพราะพี่นายน่าจะไม่ถึงสองเมตร
เออโอ้คือในเม็ด
อย่าไปมี
ยาวกว่า
ห้าเอง
<laughs> เฮ้ยผมมัน
นี่
แบบหนานะพี่
ร้อยร้อยเก้าสิบแล้วนะผมนะสูงนะ
เนาะ
เออ
อืม
คุณจะมาเปรียบเทียบกับผมได้ยังไงผมสูงกว่าอยู่แล้ว
แล้วก็ตัดเนาะเวลาเราก็ตัด
เอาเหลือเหลือเหลือ
หรือว่าแบบยาวอย่างนี้เลยบอก
เหลือเหลือเหลือนี่แหละ
อ่ะ
นี่เลยเนาะ
นี่แหละ
สองเมตรพอดีเนาะ
นี่แหละนี่แหละร่อนพอดีเลยเนี่ย
โอ้เจ๋ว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 
เอ้ยอ่ะที่ที่ผมไม่เอาสาม
นี่เลย
อ่าอ่า
เมตร
เออ
ได้
สามเมตรก็น่า
และที่สำคัญ
ครับผม
อะไร
มีสำคัญเหรอ
เชื่อไหมซื้อแค่สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ซื้อแค่สี่สิบบาท
เออ
เออ
ดูสิ่งที่เขาแถมมา
โอ้
โอ้โหเขาจะได้
โอ้เสียมาเป็นร้อย
นี่ ผมซื้อของเขาสี่สิบบาทเขาแถม
ขวดละห้าบาทกี่บาท
แพ็คแพ็คเนี่ย
เออ
อืม
ถ้าขายส่งสี่สิบห้าหรือห้าสิบบาทแพ็คเนี่ย
แม่
เหรอ
แพงกว่าของที่เราซื้ออีก
เฮ้ยอย่าไป
ซื้อ
โอ้
บ่อยเลย
สี่สิบแถมมาห้าสิบ
น่าตีซะเออสี่สิบห้าห้าสิบ
ประมาณว่า ผมผมนึกว่าเขาจะงัดออกมาทำอะไร
ร้านส่งอ่ะ
ไม่เราก็จะไป
งัดออกมา
เอาเหรอ
บ่อยไง
โอ๊ยจับใส่ถุงเอ้าของผมบอกว่า
แล้วร้านร้านไหนร้านตรง
ร้าน
มันแพง
คนแพงเหรอ
ร้านนาราซับ
แต่เพื่อน ผัวค่อย
เอาเหรอฮะ
มีมีร้านเดียวเนาะขายของ
เพื่อนผัว
หัวหัว
อุปกรณ์ก่อสร้างวัดต้นแพง
เออเพื่อน
หัวเจ้า อะไร
ไม่รู้ด้วยเพื่อนเดียวด้วยอะ
ผัวเพื่อนค่อย
พูดพูดจริงหรือพูดเล่นนี่
ผัวเพื่อน
รวยเพื่อนเดียวถ้ารวย
หัวเพื่อน
ค่อย
อะถ้าข้างทางไม่มีเพื่อนเดียวหรอก
เจ้าอ๋อก็
หัวเพื่อน
ชื่อร้านอะไรนะ
ผัวเพื่อน
เออ
นาราซับ
นาราทรัพย์ขอบคุณครับขอบคุณร้านนารา
อืมครับผม
ใครบอก
ทรัพย์เนาะ
อนุโมทนาสาธุเนาะทำบุญเนาะ
ไม่มีพี่บ่าวเพื่อนค่อยมีในทำ
โอ้ เพื่อนก็ร่วม
ถือเป็นการทำความดี
ธุรกิจเด้
ทำบุญกับเราตลอด
อ
ใช่นะผมมา
ทุกครั้งที่เราไปซื้อของตรงนั้นนะครับ
เดี๋ยวส่งมอบหน่อยส่งมอบหน่อยผมเป็นคนกลาง
อ่ะ
อืมโอ้
เหรอ
ซ้ายขวา
โห
ครับ
หน่อยซ้ายขวาซ้ายขวา
โอ้โหเรา
ซ้ายขวา
ล่าสุดนะคะ
อืมภาพสวยภาพสวย
อันนี้ เอออันนี้เปรียบเสมือนเฮียซะเป็นตัวแทนเฮีย
อ่าเฮียเฮียเฮียขอบคุณ
โอ้โอ้เป็นเฮียโอ้
โอ้
ขอบคุณเฮียขอบคุณเฮียขอบ
โอ้ขอบคุณครับด้วยความยินดีครับอืมเป็นเฮียซะงั้น
เฮียเฮียเฮีย
สองสี่หกแปดสิบ
ขอให้ธุรกิจ
เออ
สิบขวดเราครบกันแล้วเนาะ
รุ่งเรืองเนาะ
โอ้ครับ
เออเอาละ
ครบ
เหลือเหลือ
เรือ
ครบครบ
อ่ะ
เรือเรือ โอ้นะครับผม
ก็อู้
เอาเลยบอกแกเลยบอก
รวยแล้วก็ขอให้รวยอีก
แล้วก็ หลังจากที่แจ้งข่าวตรงนี้แล้วผมก็จะมีข่าวแจ้งแล้วเราได้สวิง
เอาเลยเหรอ นี่เหรอ
อืมก็ น้ำไม่ไหล
เออเออข่าวร้ายเลย
ฮะ โอ้นึกว่า
ข่าวร้าย
ข่าวอะไร
จะทำอะไรต่อเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราล่อนทรายแห้งๆไว้รอก่อน
สิ
รถรถรถเนี่ย
คลิปนี้มีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย
รถแห้ง
อ๋อ
เราเราลองไปถามเขาดูไหม
รถแห้งได้อยู่
เหมือนเขาอบตเขาซ่อมท่อตรงไหนสักที่หนึ่งอยู่ตอนนี้
เหรอ คลิปนี้มีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย
ก็เลยน้ำไม่ไหล
ตอนแรกรอทรายรอ
รอรอทรายรอนี่
รถสาย
รอรอที่ร่อนทราย
อือฮึ
อืม
ตอนนี้รอน้ำ
นู่นไงไปตักเอานู่น
ในห้วยนี่บอก
ตับตักเอาน้ำห้วยไหม
โอ้
โอ้
น่าจะไกลเกินนะ
แต่สี่ข่าวดีเนาะ
อ่ะเราก็ทำตัวที่
เออ
ทางเจ้าของร้านนะจัดหนักจัดเต็มนะครับ
มันไม่ต้องรอก่อนอะไรก่อนก็ว่ากันไป
โอเค
เลี้ยงทีมงานเนาะ
ครับผม
ซื้อสี่สิบบาทแถมมูลค่ามาห้าสิบเลย
อืม เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกตอนตอนที่แกให้มาเนี่ยแกพูดพูดคำนี้มาซึ่งเราก็
ครับผม ครับ ว่าโอ้ไม่น่าเชื่อนะผมพูด
น้ำตาผมไหลไปประมาณคุหนึ่งเมื่อกี้นี้
อืม
ใช่คือ
เนาะ
ไหลเลยเมื่อกี้นี้
เจ้าอย่าเลอะเทอะเด้อเฮีย
เออ
ผมว่าอยู่
เพิ่นดูคลิปอยู่นะ
ทำไมตาบวม
น้ำ น้ำตาไหล
อืม
มันซึ้งแกบอกว่าอันเนี้ยมอบให้ทีมงานเอาไปกิน
อืม
ตอบแทนที่ทีมงานเนี่ยสละเวลาของทีมงานเนี่ยไปช่วยเหลือสังคม
อ
ๆอื
มโอ้ขอบคุณครับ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 
แกบอกงี้ไปช่วยเหลือสังคม ชาวบ้านแถวหมู่บ้านเรา
ครับผม
แกก็เลยเห็นเห็นความดีแกน่าจะดูคลิปเราดูอยู่แหละแกน่า
อืม
เมียเขาดูทุกวัน
จะติดตามเราอยู่
อืมอืม
เห็นขึ้นอยู่เห็นขึ้นแกเข้ามาดูอยู่
อืม
อืม
เหรอ
จริงเขาดูจริงวันนั้นผมไปซื้อของเขายังเปิดใส่จอใหญ่ๆเลยนะทีวีนะ
ใช่ ใช่
อืมอืมอืม
กัปตันดัมซิ่งใช่ไหม
ใช่และร้านนี้นะเขาครบวงจรมีขายยังสกกระเบือยันเรือรบและที่สำคัญ
อืมอืม
ลูกซิ่งแกก็ขายอิฐหินปูนทรายขายหมดและราคาเหมือนที่เราซื้อเลยผมไป
อื ม
เอ้าเหรอ
สอบถาม
โอ
ราคาเหมือนกั้น
ท่อ ท่อส้วมขายไหม
ขายขายหมดเลย
โอ้ดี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 
โอ้อย่างนี้เรานะถ้ามันหนึ่งราคาเท่ากัน
อือฮึ
ราคาเท่ากัน
สองเขาเป็นคนจิตใจ
มีจิตอาสาเหมือนกัน
อืม
ที่ว่านะครับถ้าอย่างนี้ถ้าเป็นไปได้เราก็
อุดหนุนร้านแก
คุณนนท์แกหน่อยเนาะ
อืม อ่าก็ได้นะมันก็
ใช่ใช่ใช่
อ่า
มันก็ไม่ได้
อือฮึ
ใช่ไหมล่ะมันก็
โทรศัพท์แกก็ซ่อมนะ
เอ้าเหรอ
ใช่ซ่อมโทรศัพท์ด้วย
บอกแกรับออเดอร์แล้วไหมผมเธอส้ม
เออ ขนมนมเนยแกขายหมดเลย
เออแต่
อืม
โอ้เอาเอา
ร้านใหญ่อยู่ร้านใหญ่
เขาขยันเนาะ
ทุกอย่างเลยนะนี่
ร้านใหญ่ใหญ่ใหญ่
ก็เลยอ่ะโอเคครับ
อืม
โอเคขอบพระคุณ
ผม
เอาเอาขอบพระคุณ
อีกครั้งครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับผม
อ่ะกินเลยกินเลยอ่ะ
อ่ะเออเออมาแจกเลยก็ได้
ครับผมอ่ะ
อ่ะกินเลยกินเลยอ่ะ
แม่
ส่วนพี่บ่าวก็
โอ้ขอบคุณครับเฮีย
นี่นี่
ทำอะไร
ได้เครื่อง
ให้เอา
ไม่รู้
ดื่ม
ถือตัว
อยู่
อร่อย
นี้ไป
โอ้ขอบคุณ
อร่อย
นะคะเนาะ
มากครับเฮีย
จากเฮียนะฮะ
อ่ะถือไปด้วยให้เมียด้วย
ก็เป็นเครื่องดื่ม
ชูกำลัง
อ่ะน้องเอิร์ธ
มันชูกำลังไหม
สู้ นี่กระสู้
จะสู้บ่
เป็นตัวแทนเฮียก่อนแจก
นะทุกท่าน
เหรอ
แจกให้
กระสู้
โอ้ย จะเป็นเพิ่นจะเป็นเฮีย
ห้าบาท
เอา
เนาะ
ร้านพี่ก็ขายดีมาก
เอาพี่แดง
นะ
อืม
นะเนี่ยอันเนี้ยร้านเนี้ยขาย
โอ้ยเฮีย
โอเคครับผมฝากไว้
ดีมาก
ตัวนี้
เท่านี้สวัสดีครับ
วันหนึ่งอ่ะหมดประมาณ